จะพูดเรื่องแมวให้ฟัง สัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงในต่างแดน แต่ละบ้านก็จะมีสัตว์เลี้ยงแตกต่างกันไป แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะ ก็บ่แตกต่างหรอกจากบ้านเฮา แต่เลี้ยงแบบ เลี้ยงหมา น้องหมา สุนัข หรือว่าเลี้ยงแมวประมาณเนี้ย หมาน่ะ เป็นอีหยังที่แบบต้องแบบ ต้องรัก รักแบบจริงจัง จริงใจ เอาใจใส่ เอาแบบความผูกพัน แบบเลี้ยงเป็นลูกเป็นอีหยังประมาณนี้เลยนะ เป็นเมืองหนาวที่แบบ เขาเอิ้นหยังล่ะ มันบ่แม่นจะเลี้ยงง่ายๆอะ คือต้องมีเวลาให้เขา ต้องแบบจั่งใดล่ะ มันบ่คือแมวอะ อยากเลี้ยงนะ อยากเลี้ยงหมาตัวน้อยๆ น่ารัก ขนปุยๆ อิหยังจะคือแมวอะ <laughs> ตัวน้อยๆอะ เห็นแต่เจ้าคนตัวใหญ่ๆเนาะ ผู้ชายฝรั่งแต่เจ้าตัวใหญ่ๆอะ แล้วเลี้ยงหมาตัวน้อยๆ <laughs> บางเทื่อนะ ย่างไปนี่แฮ่งย้านแต่เจ้าเหยียบอะ มันตัวน้อยหลายอะ มันต้องมีเวลา ยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวหิมะนี่หลายจั่งซี้ ต้องมีเวลาพาน้องไปทำภารกิจส่วนตัว ไปทำอิหยังแบบได้หลายอย่าง <laughs> แบบมันต้องทุ่มเทอีหลีน่ะ ผู้เพิ่นมักอีหลีเนาะ ผู้เพิ่นมักแบบชอบเป็นชีวิตจิตใจ เลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานอีหยังประมาณเนี่ย เพิ่นก็จะแบบจั่งใดล่ะ มันก็โอเคอะ มันก็เป็นตาฮักอะหมา แต่ถ้าจะแบบจะเลี้ยงอีหลีคือขาดบ่ได้เลย สัตว์เลี้ยงน่ะ นี่แหละ แมวนี่แหละ <laughs> ที่บ้านก็จะมีแมวส้มหนึ่งตัว แบบหน้าที่ลาวบ่มีหยังคือให้ความน่ารัก <laughs> หน้าที่หลักคือให้ความน่ารักกับเจ้าของประมาณนี้นะ เป็นจั่งใดล่ะ ถ้าเขาเว้าได้อะ ก็คนเลยแหละ คนจำพวกหนึ่งเลยนะ จั่งแมวเนาะ เวลาเขาอยากได้หยัง หรือว่าเวลาที่เขาแบบ จั่งใดล่ะ เวลาหิว อยากไปข้างนอก หรือว่าอยู่ข้างนอก แต่ว่าอยากเข้าข้างในอิหยังจั่งซี้ คือถ้าเขาเว้าได้อะ ตาย <laughs> เอาไปกิน ออสติน เน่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  <laughs> ไม่ได้ บ่ได้ปล่อยให้อดให้อยากเลย มานี่ มีแดด ทำไมไม่ออกไปข้างนอกอะฮะ มีแดดด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวไปติดด้วยนะ เข้าไปอยู่อย่างเงี้ยนะ ไปติดด้วยนะ ติดด้วยนะ ติดด้วยนะ เดี๋ยวก็ออกบ่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวก็ออกบ่ได้ด้วยนะ บ่เบิ่งหุ่นเจ้าของเลย มันจะ ใจฮ้าย <laughs> มันจะติดนี่แหม หัวติดนี่เฮ็ดจั่งใดเนี่ย ซอยบ่ได้เด้อเนี่ย ถ้าหัวติดเนี่ยนะ ไม่มีใครช่วยได้เด้อเนี่ย พู้นล่ะเสียงกึดกาดกึดกาด เสียงกึดกาดมานี่